คลิปนี้ครับไปดูลีลาการถล่มประตูครับของรุดฟานนิสเตลรอย10ประตูแรกครับในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลูกที่2นะครับยิงใส่ฟูลแลมนะครับลูกแรกนี่ยิงใส่ลิเวอร์พูลนะครับฟานนิสเตลรอย ซัดให้แมนยูรวมทุกถ้วยไป150ประตูครับ ลูกที่3ครับกับฟูลแลมนะครับย้ายมาปี 2001 ดูลูกนี้ครับพลิกอย่างสวยเลยครับ รุดครับทักษะสูงนะครับฟานนิสเตลรอย ล่าสุดก็ไปเป็นกุนซือคนใหม่ของเลสเตอร์ไปแล้วครับนี่เกมเจอสเปอร์ครับเปิดมาแล้วก็มงเข้าไปครับ เนี่ยครับโขกย้อนสอนไปที่เสาแรกครับ ลูกที่5ครับนี่เป็นเกมฟุตบอลยุโรปนะครับกิกส์ให้มาครับแล้วก็จบที่ฟานนิสเตอรอยครับ โอ้โหจิ้มหัวเกือกเลยครับ ลุดฟานนิสเตอรอยดูลูกนี้ครับฟานนิสเตอรอยลากแหวกไปครับแล้วโอ้โหชิปด้วยครับ เดปอร์ติโบลาโครุญญาครับโดนเข้าไปครับลูกนี้ อย่างสวยครับฟานนิสเตอรอย มาต่อกันที่เกมยุโรปเหมือนกันครับโอลิมเปียกอสครับก็ไม่รอดครับ โอ้ดูแมนยูยุคนั้นเล่นครับ ต่อบอลกันอย่างสวยงามครับ เนี่ยดูครับออกปีก่อนเดวิดเบ็คแฮมวางเข้ามาเลสเตอร์ โดนครับโขกจ่อๆเข้าไปครับฟานิสเตอรอยแล้วก็ลูกสุดท้ายครับลุยมาครับซิแวตบาเยิร์นก็โดนครับดูครับชาร์จจ่อ